สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูบรรจรัตน์ วราคำเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาศิลปะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานปั้นกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปดูผลงานนักเรียนในสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้ดูผลงานของตนเองและก็ของเพื่อนๆแล้ว คุณครูก็ขอชื่นชมนักเรียนนะคะ ที่ทำงานเสร็จแล้วก็ส่งได้ทันตามกำหนดเวลา สำหรับวันนี้เรามาเรียนรู้กันเรื่องวัสดุที่ใช้ในงานปั้นกันค่ะ วัสดุในการปั้นอันแรกนะคะ ก็คือดินเหนียว เด็กๆคงเคยได้ยินและเคยเห็นนะคะ ดินเหนียวเป็นวัสดุตามธรรมชาตินะคะ เราหาได้ตามธรรมชาติ แต่ก็มีขั้นตอนก่อนจะนำมาใช้นะคะ เดี๋ยวจะได้เรียนกันต่อ วัสดุที่2นะคะ ก็คือดินน้ำมัน ดินน้ำมันนะคะ มีหลากหลายสีสันนะคะ หาซื้อได้ง่าย เป็นวัสดุที่นำมาปั้นและหาได้ง่ายที่สุดนะคะ อันดับ3ค่ะ กระดาษแช่น้ำผสมกาว อันนี้เราต้องทำขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็สามารถนำมาใช้ปั้นได้ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปดูวิธีการทำดินเหนียวเพื่อที่จะนำมาใช้ในการปั้น และวิธีการทำกระดาษ แช่น้ำผสมกาว เด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะคะ
ลักษณะของดินเหนียวจะมีความควบแน่นและแข็ง บางก้อนก็มีชั้นดินสีขาวหรือสีเหลืองนะคะ ขึ้นอยู่กับการตกตะกอนของอินทรีย์สารในดินค่ะ อาจจะมีเศษหิน ทราย หรือว่าใบไม้ปะปนมาบ้างค่ะ ขั้นตอนที่ 1 บดดินค่ะ เราจะนำดินเหนียวที่ตากแห้งแล้ว มาทุบบดให้ละเอียดค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ร่อนดินค่ะ เราจะนำดินที่บดมาร่อนด้วยตะแกรงเพื่อให้ได้เนื้อดินผงที่ละเอียดปราศจากเศษหินและใบไม้เจือปนค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นวดดินค่ะ เราจะนำดินผงละเอียดมานวดกับน้ำค่ะ ค่อยๆเทน้ำลงไปและนวดให้ดินเข้ากันจนเนียนนุ่มค่ะ ขั้นตอนที่ 4 เก็บดินค่ะ เราจะนำดินที่นวดสำเร็จแล้วห่อหมักไว้ด้วยพลาสติกค่ะเพื่อพร้อมสำหรับการนำไปปั้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ การทำดินเหนียวสำหรับปั้น
ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็นำนะคะ กระดาษหรือเศษกระดาษที่เราไม่ใช้แล้วนะคะนำมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แบบนี้นะคะ ฉีกลงไปเลยนะ ใส่กระมังเล็กๆแบบนี้นะคะ และเทน้ำตามลงไปนะคะ เมื่อได้แล้วก็แช่กระดาษไว้นะคะ ให้เขา อ่อนตัวลงนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ กระดาษที่ถูกแช่น้ำก็จะเปื่อยแบบนี้เลยนะให้เด็กๆนะคะ ฉีกฉีกแบบนี้นะคะ ให้เป็น เนื้อเดียวกันนะคะ ฉีกให้ละเอียดเลยนะ ขยำขยำนะคะ นวดให้เข้ากันแบบนี้นะ บิดน้ำออกนะคะ เมื่อเขาเปื่อยแบบนี้นะ บิดน้ำออกได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ มาฉีกอีกรอบหนึ่งนะคะให้เป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะคะเพื่อที่เนื้อจะได้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะเข้าๆกันนั่นเองนะ ต่อไปนะคะ เราจะเทกาวลงไปแล้วนะคะเด็กๆ ค่อยๆนะคะเทลงไปนะคะระวังหกด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะ แล้วผสมนะคะขยำให้เข้ากันแบบนี้เลยนะ ขยำขยำนะคะ นวดนวด ให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะนวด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 นะคะ จนนะคะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ นวดไปเลยนะคะ ปั้นให้เป็นลูกนะคะให้ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับนะคะ ดิน จากกระดาษแช่น้ำผสมกาวนั่นเองนะคะเราก็จะมานวดนวดนวดเก็บไว้ในกล่องนะคะ เตรียมกล่องเล็กๆไว้แบบนี้นะคะ เมื่อเรานะคะได้ ดินจากเยื่อกระดาษเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเก็บดินกันด้วยการนำไปใส่ในกล่องนะคะ ดินที่เหลือนะคะเดี๋ยวครูจะนำมาผสมสีแล้วเก็บไว้เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราใช้สีผสมอาหารนะ ในการผสมสี ลงไปนะคะ แบบนี้เลยนะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆได้ดูวิธีการเตรียมดินเหนียวและก็การเตรียมกระดาษแช่น้ำผสมกาวเพื่อที่จะนำมาใช้เป็นวัสดุในการปั้นไปแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ชั่วโมงนี้นะคะมีกิจกรรมที่จะให้เด็กๆทำนะคะนั่นก็คือให้นักเรียนวาดภาพแล้วตอบคำถามนะคะภาพนี้วาดลงไปในสมุดแล้วก็เขียนคำถามนะคะสิ่งนี้คืออะไรแล้วก็เขียนคำตอบมานะคะเด็กๆคงรู้อยู่แล้วภาพที่2นะคะภาพนี้คืออะไร วาดภาพลงไปด้วยนะคะแล้วก็ค่อยเขียนคำตอบนะคะโดยทำลงในสมุดหรือในกระดาษ A4 นะคะก็ได้นะคะแล้วก็ภาพสุดท้ายนะคะนักเรียนวาดภาพแล้วก็ตอบว่าสิ่งนี้คืออะไร ไม่ยากเลยใช่ไหมคะค่ะไว้พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย